ประมวลข่าวเด็ดข่าวดังถอดบทเรียนจากข่าวในปี 64 เข้าใจสุขภาพจิตให้มากขึ้น
กันดีก็คือแตกต่างจากปีก่อนๆ เพราะเธอชูคอนเซปต์
ค่ะ
Real Size Beauty ส่งเสริมให้ทุกคนรักตัวเองเคารพในความแตกต่าง
เหรียญทองครับผมโอ้โหวินาทีสุดท้ายครับเดนิสทำได้
ฟ้าเนี่ยบอกว่าทำงานกับเจ๊กั้งมา10 ปีไม่เคยได้เงินเดือน ที่ถูกทำทั้งหมดเนี่ยไม่โกรธด้วยนะ เพราะที่ผ่านมาเจ๊ก็ดูแลให้ข้าวให้น้ำก็เลยต้องทดแทนบุญ
ตีสิบเดย์ไลฟ์เยียวยาใจไปด้วยกันวันอังคารนี้ วิเคราะห์เข้าใจข่าวทั้งข่าวดีและข่าวร้าย ให้อะไรแก่คุณบ้าง เพื่อหาแง่คิดบทเรียนเกี่ยวกับสภาพจิตใจ ทั้งของผู้ตกเป็นข่าว ผู้เสพข่าว และสังคมไทยที่ได้รับจากการเกิดขึ้นของเหตุการณ์เหล่านี้ เรียนรู้อดีตเพื่อปรับใช้ในปัจจุบันต้อนรับปีใหม่ เพื่อจิตใจที่ดีกว่าเดิม